ขณะเดียวกันคุณผู้ชมก็มีอีกท่านหนึ่งใช่ไหม เพราะว่ามีการพูดถึงคุณเจี๊ยบอมรัตน์โชคปมิตต์กุลนะคะ เรื่องนี้เนี่ยมีการโพสต์ข้อความตอบโต้ ตอบโต้คุณภูมิธรรมบอกว่ายังไงนะคะ บอกว่า เอ๊ะ รุนแรงเหมือนกัน มีกระทบกระทั่งกันหรือไม่นั้น คุณภูมิธรรมกล่าวว่าก็เป็นนานาทัศนะของแต่ละคน ทีนี้ถามต่อว่าคุณอมรัตน์เนี่ยยังเป็นน้องที่น่ารักอยู่ไหม คุณภูมิธรรมว่ายังไง ก็เหมือนเวลาเราบอกกับเด็กตัวเล็กๆว่าน่ารักน่าชัง แต่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นโพสต์ของคุณอมรัตน์นะคุณผู้ชมนะ โพสต์ว่ายังไง โพสต์บอกแบบนี้บอกว่า โหนจะโหน จุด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  ทวิตแขวะคุณพิธาก่อนเลือกตั้ง ตลอดมานับครั้งไม่ถ้วนที่พี่อ้วนภูมิธรรมมีพฤติกรรมเช่นนี้ ไม่รวมที่ไปกดหัวใจให้กับ account ที่มีพฤติกรรมคล้าย ไอ โอ เขียนโจมตีพรรคก้าวไกลแบบรุนแรงไร้เหตุผล รองรับในทวิตเตอร์อยู่เสมอ ตัวอย่างการแสดงความเห็นต่อบทสัมภาษณ์ของคุณพิธาที่กล่าวว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพรรคเพื่อไทยมาตลอดตั้งแต่ในอดีตปัจจุบัน เป็นช่วงก่อนเลือกตั้ง ในเวลานั้นเนี่ยพี่อ้วนมั่นใจขั้นสุดว่าพรรคตัวเองจะชนะเป็นอันดับที่หนึ่ง จึงแขวะคุณพิธาว่าโหนจะโหน ไม่นับรวมที่ทวิตแขวะพรรคก้าวไกลว่าฝันไกลถึงดวงดาวแต่ไปไกลได้แค่ต้นมะพร้าว นี่คือต้นทาน คือสาเหตุที่ทำให้มีการตอบโต้กลับในบางครั้งบางคราวที่รู้สึกหมดความอดทน หมดความเคารพนับถือในความไม่เป็นผู้ใหญ่ของพี่อ้วน เมื่อเห็นว่าน้องน่ารักจึงอยากบอกเล่าความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมาให้ฟัง นี่นะคะ อยู่ๆก็น่ารักเออ
แล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่งใช่อยู่ๆก็น่ารักขึ้นมากระทันหันนะคะ
ค่ะ
อ่าทีนี้พี่เจี๊ยบเนี่ยอ่าเอื้อยได้ติดต่อพี่เจี๊ยบไว้แล้วนะคะพี่เจี๊ยบเขาก็ให้เกียรติกับเราเสมอน่ารักกับเราเสมอนะพี่เจี๊ยบบอกว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาคุยกันเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าพี่เจี๊ยบมาแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกับพี่เจี๊ยบนะคะโอเคพี่เจี๊ยบมามามาตรงเวลาด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบอมรัตน์จากพรรคก้าวไกลค่ะ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเอื้อยพิธีกร สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะค่ะก็วันนี้สดใสเหมือนเดิมนะคะพี่เจี๊ยบเพราะว่าอยู่ๆเราก็กลายเป็นคนที่น่ารักขึ้นมาในทันที
<laughs> ค่ะ อย่าง อย่างกระทันหัน แล้วก็อย่างรุนแรงด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะพี่เจี๊ยบคืออย่างนี้ค่ะหลังจากเมื่อวานนี้เขาเรียกว่าเดินข้ามตึกไปขอเสียงโหวตนะคะทีนี้อยากให้พี่เจี๊ยบเล่าให้ฟังคร่าวๆหน่อยค่ะบรรยากาศตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็ฝั่งของในส่วนของท่าทีของก้าวไกลณตอนนี้จุดยืนของก้าวไกลหลังจากที่เพื่อไทยเขาไปขอเสียงให้โหวตนายกค่ะพี่เจี๊ยบ
ค่ะ ก็ตามที่คุณพิธาได้ให้สัมภาษณ์ไปนะคะ เมื่อวานนี้ก็
ค่ะ
ก็คือรับฟังค่ะ ก็ทางพรรคก็รับฟังนะคะ ก็รับฟังอย่างมีวุฒิภาวะนะคะ ใช้คำพูดของคุณ คุณทิมค่ะแต่ก็ยังไม่ได้
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้พิจารณาอะไรนะคะ รับฟังเฉยๆค่ะ
อ๋อ อืม
แล้วก็ยังไม่ได้เอามาปรึกษาหารือกันในวงสสหรือว่าในกรรมการบริหารพรรคค่ะ
ค่ะค่ะในฐานะที่เราก็อยู่ในวงการทางการเมืองมาเรามองว่าเอ๊ะแบบนี้มันมันดูแปลกๆไหมคะพี่เจี๊ยบคือเราแยกทางกันเดินแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
เราแยกทางกันเดินแต่เขามาขอเสียงเราแต่ฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่าอาจจะเป็นเรียกว่าการเมืองแนวใหม่อย่างนั้นนะคะ
แบบนี้แนวแปลกค่ะ ไม่ก็อาจจะแนวใหม่หรือเปล่าแต่เป็นแนวแปลกนะคะ ก็เอ่อผู้พวกผู้สันทัดกรณีทางการเมืองที่เขาอยู่มานานเขาก็บอกว่าไม่เคยพบเคยเห็นนะคะ สำหรับพี่เจี๊ยบไม่ได้มีประสบการณ์สูงนะคะ
ค่ะ
ก็ ก็รู้สึกว่ามัน มันไม่ได้เพิ่งแปลกค่ะ มันแปลกมานานมากแล้วนะคะ
อ่า
มันแปลกมาตั้งแต่แรก
ค่ะค่ะพี่เจี๊ยบแล้วแล้วดูตอนนี้ท่าทีของเพื่อไทยที่เขาไปจับมือกับพรรคต่างๆพี่เจี๊ยบคิดว่าเขาจะสามารถรวบรวมเสียงสู่การโหวตนายกแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยได้ไหมคะ
ค่ะ คิดว่าเขาน่าจะรวบรวมเสียงได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่เดินมาบอกเราว่าขอแยกทางจาก เอ็ม โอ ยู สองฉบับกับ กับเรานะคะ วันที่มา มาบอกเลิกกับเราเนี่ยก็เป็นวันที่ เอ่อ น่าจะต้องมีความมั่นใจอยู่แล้วว่าสามารถรวบรวม รวบรวมเสียงได้ค่ะ
อ่าอ่าแต่เห็น
จนตอนนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะค่ะแต่ว่าเรื่องการโหวต
โดยไม่จำเป็นต้องมีเสียงก้าวไกลก็ได้ค่ะ
อ๋อคือไม่จำเป็นต้องมีเสียงก้าวไกลแต่ว่าฟังดูแล้วเห็นก้าวไกลเองก็เหมือนเรียกว่าใช้เสียง voter ของของทางก้าวไกลเองด้วยนะคะว่าควรจะโหวตให้เพื่อไทยด้วยใช่หรือไม่คะพี่เจี๊ยบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะคุณเอื้อย เพราะว่าตอนนี้นะคะ คนที่เราต้องแคร์มากที่สุดก็คือสมาชิกพรรคเราแล้วก็ voter ของเราค่ะ เป็นคนที่เราแคร์แล้วเราก็กลับไปถามความคิดเห็นนะคะ
อืม
ทั้งทางออนไลน์แล้วก็ทั้งการลงพื้นที่นะคะ ไปรวบรวมความคิดเห็น
ค่ะค่ะ
ว่า ว่ายังไงบ้างค่ะ
ค่ะแต่ขณะเดียวกันนะคะ
อืม
ก็มีคนบอกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าก้าวไกลเองเนี่ย ไม่โหวตสนับสนุนเพื่อไทยก็เป็นสิทธิ์เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าไม่โหวตสนับสนุน ประเทศก็เดินหน้าต่อไปไม่ได้ คุณเจี๊ยบมองว่ามันจะเป็นตัวฉุดจุดชะงักหรือเปล่าว่าถ้าเกิดเราไม่ยกมือประเทศมันจะเดินไปไม่ได้
มัน เอ่อไม่ได้มองแบบนั้นค่ะ ก็คือถึงจะมีเราหรือไม่มีเรานะคะ ตั้งแต่แรกแล้วเขาก็ตั้งใจนะคะ ที่จะจับมือกับสองลุงอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะมีก้าวไกลหรือไม่มีค่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
ก็ตั้ง ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ก็ชัดเจนแล้วว่า เอ่อ มีการรวมหัวกันเพื่อที่จะล้มผลการเลือกตั้ง นะคะ มันก็ อ่า ตอนแรกเราเห็นเป็นแค่สัญญาณ แต่ว่ามันเดินมาถึงวันนี้แล้ว
ค่ะ
เราก็มั่นใจแล้วนะคะ อย่างที่ทุกท่านเห็นค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็กลายเป็นก้าวไกลกับเพื่อไทยกลายเป็นแกะ
อืม
แกะกับแพะค่ะ
ค่ะ
หมายความว่าคน
ก็
<laughs> แกะกับแพะ หมายความว่าคนที่ไม่รักษาสัจจะนะคะ ตั้งแต่เรื่องประธานสภา
ค่ะพี่เจี๊ยบ
ไล่ ไล่เลียงมาถึงการทำ เอ็ม โอ ยู ได้ไม่นานมาฉีก เอ็ม โอ ยู บอกบอกเลิกนะคะ แล้วก็มา มาง้อขอคืนดี มาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันดู มันสลับไปสลับมาตามไม่ทันค่ะ นะคะ
ค่ะ
ขนาดเราเป็นพรรคของคนหนุ่มสาวแต่ตามไม่ทันค่ะว่าตกลงเอายังไงกันแน่นะคะ เลยสถานการณ์เป็นแกะกับเป็นแพะ ก็หมายความว่าคนที่ไม่มีสัจจะนะคะ ไม่ได้รักษาคำพูด ก็เป็นแกะ เป็นเด็กเลี้ยงแกะค่ะ ส่วนก้าวไกลกลายเป็นแพะค่ะ
อืม
ค่ะ
แพะที่ อ่า โยนบาปนะคะ ให้เป็นแพะรับบาปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ก็เข้าใจว่าน่าจะรวมเสียงอะไรได้ครบแล้วแหละ การที่มาคุยกับเราก็เพื่อให้เราเป็นแพะรับบาปนะคะ ว่าในการเป็นเหตุผลที่จะอ้างไปรวมกับสองลุงค่ะ
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าพี่เจี๊ยบมั่นใจอยู่แล้วว่าที่จริงเขาอะรวมเสียงได้แล้วแหละแต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือเขาก็อ่าอาจจะมีนัยยะอย่างอื่นว่าอย่างนั้นใช่ไหมคะทุกอย่างมันมีกระบวนการที่สำเร็จไปแล้ว success ไปแล้วอย่างนั้นใช่ไหมคะในฝั่งเพื่อไทย
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนที่มาวันที่มาขอเลิกนะคะ วันที่มาแยกทางจาก เอ็ม โอ ยู กับเรา เขาก็ เอ่อ แกนนำที่เจรจาก็บอกว่ามีความกังวลที่เราจะไปโหวตให้ด้วยค่ะ นะคะ เพราะว่ามีความเกรงใจสว
อืม
ถ้าเกิดก้าวไกลไปโหวตให้คุณเศรษฐาเป็นนายก
ค่ะ
หรือแคนดิเดตของเพื่อไทยเป็นนายก ก็กังวลว่าสวจะเอาพรรคจะสวก็จะไม่สบายใจ เราอาจจะมีการดึงเอาพรรคก้าวไกลไปร่วมรัฐบาลภายหลังนะคะ ก็มีความเกรงใจสวแทนที่จะเกรงใจประชาชนนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็ แล้ววันนั้นยังบอกอยู่เลยว่าไม่ได้อยากได้เสียงเรา แล้วพอ
ค่ะ
อื
ผ่านมาไม่นาน
ม
ก็มาแบบนี้ก็ ก็มันดูไม่อยู่กับร่องกับรอยอะค่ะ
ค่ะพี่เจี๊ยบแล้วแล้วตอนนี้ท่าทีของฝั่งของก้าวไกลเองนะคะจะมีการแถลงความชัดเจนเรื่องการให้การโหวตกับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าคะพี่เจี๊ยบจะแถลงอย่างเป็นทางการไหมคะได้คุยกัน
เอ่อเร็วๆนี้ยัง ยังค่ะ
อืม
เร็วๆนี้ สองสาม วันนี้น่าจะยังนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เริ่มกระบวนการมาปรึกษาหารือในพรรค ก็เป็นช่วงที่เรารวบรวมความคิดเห็นจาก voter ของเรานะคะ เอ่อเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะ
ค่ะ
อ่า ก็ ก็แต่ยังไงก็ไม่ ไม่ได้มีความน่ากังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตั้งรัฐบาล เพราะว่าเราไม่ได้เป็นตัวแปรแล้วนะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วอย่างนี้เราก็ยอมรับเต็มตัวใช่ไหมคะว่าเราสามารถเดินหน้าต่อในฐานะฝ่ายค้านในการจะไปตรวจสอบรัฐบาลที่เขาร่วมมือกันในการจัดตั้งที่คิดว่าก็น่าจะสำเร็จแหละ
ต้องค่ะก็ต้องดูว่าเรามีทางเลือกอื่นอีกหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ก็ค่ะก็ต้องดูมันมันก็ถ้ามันเหลือทางเลือกอื่นนะคะที่จะคืนความชอบธรรมให้กับตัวเองแล้วก็เอ่อรักษาความหวังของพี่น้องประชาชนเราก็ก็เต็มที่ค่ะแต่ตอนนี้ก็ยังยังไม่ทราบว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไปเพราะว่าตอนนี้มันเปลี่ยนเร็วมากนะคะ
ค่ะ ค่ะพี่เจี๊ยบ
เออไม่ว่าไม่ใช่วันต่อวันนะแบบเช้ากับบ่ายเช้ากับเย็นกับค่ำก็
ค่ะ
เปลี่ยนไปหมด
ยังไม่เหมือนกันเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้ว
ใช่ใช่
แต่เขาไม่ได้มีข้อต่อรองอะไรมาใช่ไหมคะ หรือว่าสิ่งที่มาเสนออะไรอย่างนั้นค่ะพี่เจี๊ยบ
พี่เมื่อวานนี้ไม่ได้อยู่ในวงเจรจานะคะแ
อ๋อ
ค่ะ
ต่ก็ทราบว่าก็แค่ก็เป็นคุณคุณทีมกับคุณต๋อมนะคะชัยธวัฒน์เลขาธิการพรรคเมื่อวานพี่เจี๊ยบมีประชุมอยู่ที่สภาอ่าไม่ได้อยู่ในทีมนะคะแต่ก็ทราบว่าก็ไม่มีอะไรนะคะก็มา
ค่ะ อืม ค่ะ
มาคือมามาสร้างบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนซีรีส์หนังเกาหลีนะคะมีการเดินมาอะไรอย่างงี้ก็ดูดูแบบว่ามีการตั้งใจถ่ายทำนะคะก
อืม ค่ะ
็ค่ะ
การละคร
ค่ะ
ก็มันก็เป็นความรู้สึกว่าเออได้เพื่อลดกระแสลดลด
หรือเปล่าคะพี่เจี๊ยบ
ค่ะ
กระแสความไม่สบายใจไม่พอใจของผู้คนมันก็เหมือนกับใช้วิธีแบบไทยๆมาขอขมาลาโทษมาขอโทษมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ
แต่ว่าพอ
ค่ะ
แต่นี่มันเรื่องเรื่องใหญ่
เช้า ค่ะ พอเช้าก็เปลี่ยนเป็นอีกอย่างหนึ่งได้ บ่ายก็เปลี่ยนเป็นอีกอย่างหนึ่งได้ แต่ว่าก็มีหลายคนนะคะ อยากจะให้มีสูตรสูตรนี้ถ้าเกิดว่าเป็นทางออก เพราะว่าหลายคนก็อยากเพื่อไทยจับกับก้าวไกลเถอะ อาจจะมีภูมิใจไทยมาเสริมด้วย มันจะมีโอกาสเป็นอย่างนี้ไหมคะ หรือว่าไม่มีแล้วแน่ๆ
คืออันนี้ต้องไปถามภูมิใจไทยนะคะอันนี้ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยค่ะก็เพื่อไทยนะคะไปจับมือภูมิใจไทยแล้วก็ประกาศว่าจะเอ่อมีแนวทางอุดมการณ์นะคะจุดยืนทางการเมืองระหว่างภูมิใจไทยกับก้าวไกลที่แตกต่างกันมากมากจนกระทั่งเอ่อภูมิใจไทยเขาก็ปฏิเสธนะคะอ่าไม่ปฏิเสธรัฐบาลที่จะมีพรรคก้าวไกลไปร่วมด้วยแล้วก็พรรคเพื่อไทยก็ได้แสดงออกอย่างชัดเจนแล้วนะคะว่าเอ่อเลือกที่จะอยู่กับพรรคภูมิใจไทยนะคะถ้าเลือกที่จะอยู่กับภูมิใจไทยเลือกที่จะถีบก้าวไกลออกจากสมการจัดตั้งรัฐบาลนั่นก็หมายความว่าอะไรนะคะนั่นก็หมายความว่าเพื่อไทยน่าจะมีจุดยืนและเอ่อ ดี เอ็น เอ อุดมการณ์ทิศทางทางการเมืองตรงกับพรรคภูมิใจไทยมากกว่านะคะซึ่งเป็นพรรคที่เพื่อไทยได้อภิปรายไม่ว่าจะเรื่องวัคซีนสาธารณสุขคมนาคมอย่างเผ็ดร้อนนะคะ
ค่ะ
อ่าแทบจะไม่เผาผีกันนะคะขึ้นไปอะไรไล่หนูไล่ไล่หนูตีงูเห่าอะไรกัน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แบบนั้นนะคะ
เออ แต่
ก็
อืม
เขาก็
ยังหันที่จะ
ค่ะ แต่เขาก็บอกว่าเขาเป็นแบบเพื่อการโฆษณาในช่วงการหาเสียงนะคะ ไล่หนูตีงูเห่า
ใช่ ใช่ตรงนี้ค่ะน่าน่าผิดหวังแล้วน่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะคะเอ่อก็มาอ้างว่ามันเป็นแค่แคมเปญเป็นแค่กิจกรรมไม่ใช่เป็นนโยบายนะคะการขึ้นไปไล่หนูตีงูเห่านะคะแต่ว่าเอ่อทำให้ประชาชนเนี่ยแบบผิดหวังแล้วก็กลัวว่าในการเลือกตั้งต่อๆไปเนี่ยประชาชนก็จะจะเชื่ออะไรได้อีกคะใช่
ค่ะ
ค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
ไหมคะ ในช่วงหาเสียงแบบนึงอ่ะแล้วก็พอมาถึงถึงวันนี้ก็บอกว่ามันเป็นเทคนิคการหาเสียงบ้างนะคะมันเป็นเพื่อใช้ในการโฆษณาบ้างคนที่น่าเสียใจที่สุดก็คือมันก็คือคนก็จะผิดหวังในนักการเมืองนะคะคนที่
อืม
ไร้สัจจะก็จะไม่ผู้ที่ไร้สัจจะเนี่ยถึงจะมีความสามารถนะก็ไร้ประโยชน์
ค่ะค่ะพี่เจี๊ยบก็อ่าจากที่พี่เจี๊ยบบอกว่าเขาน่าจะมีเสียงแล้วแหละแสดงว่าการที่เขามาขอเสียงแบบนี้ก็เป็นไปได้ว่าเพื่อไทยก็คงอาจจะไม่จำเป็นต้องต้องไปโหวตให้อย่างนั้นแล้วใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้น
เข้าเข้าใจว่าแบบนั้นนะคะก็เป็นการมาแสดงเพื่อให้มันดูดีให้มันดูมีความชอบธรรมนะคะให้มันดูมีความ
ค่ะ อืม
ก็ นะคะกับพี่เจี๊ยบยังจำหน้าคุณต๋อมชัยธวัฒน์นะคะได้นะคะจำหลายๆคนก็ยังจำหน้าคุณต๋อมชัยธวัฒน์ได้วันที่วันที่พรรคเพื่อไทยนะคะแถลงแล้วก็ดึงเอาพรรคต่างขั้วมานะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ให้ให้พรรคเหล่านั้นมาพูดเหยียบย่ำด้วยข้อด้วยข้ออ้างว่าหนึ่งหนึ่งสองนะคะทั้งทั้งที่ตอนหาเสียงก็ทุกพรรคก็พูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองทั้งนั้นนะคะเพื่อไทยแกนนำทุกคนก็พูดบนเวทีหาเสียงบนเวทีดีเบตเสรีรวมไทยทุกพรรคก็เห็นตรงกันว่าหนึ่งหนึ่งสองจะต้องมีการแก้ไขนะคะอันนี้ก็ใช้กันในการหาเสียงกันทั้งนั้นนะคะแล้วพอถึงเวลาเนี่ยมันเป็นเวลาแห่งการต่อสู้นะไม่ใช่เวลาของการที่จะถอยจุดยืนแล้วก็หลักการนะคะมันต้องร่วมมือกันต่อสู้นะไม่ใช่จะต้องไปตามใจผู้มีอำนาจหรือตามใจสวถ้าเขาพูดบอกว่าจะต้องถอยแล้วเราหาเสียงมาแบบนี้ก็ก็ถอยตามเพราะฉะนั้นการเมืองก็ก็ก็เป็นเป็นการเมืองน้ำน้ำเน่าแบบเดิมนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะก็พอพอดูแล้วก็เห็นบอกว่าถ้าสมมุติว่าเนี่ยเขาพอเขาไปขอเสียงกับก้าวไกลแบบนี้มีบางมีบางท่านเขาเรียกว่ากังวลว่าเพื่อไทยเนี่ยจะกลับไปหาก้าวไกลอีกนะคะพี่เจี๊ยบ
ค่ะ อืม
<laughs> พอไปขอเดินข้ามตึกไปเมื่อวาน <laughs> อ่า
ใช่ค่ะแต่เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นเป็นก้าวไกลทำอะไรแบบนั้นเนี่ยคนจะตีความง่ายนะคะเพราะเราก็แบบตรงไปตรงมานะเราเราทำอะไรก็ตีความได้แบบง่ายๆเลยไม่ไม่คิดซับซ้อนนะคะแต่เอ่อการกระทำที่ผ่านมาที่เราถอดบทเรียนมาตลอดเราก็เห็นว่า
ค่ะ
หลายๆอย่างที่พรรคเพื่อไทยทำมันมันซับซ้อน มันไม่ได้เข้าใจง่าย
ค่ะ
แล้วมันก็ต้องตีความ
ค่ะ
มากมายนะคะ มันไม่ได้แบบตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นอะไรๆก็คงเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่เจี๊ยบตอนนี้เขามีทั้งหมด
ค่ะ
แปด พรรคแล้วที่เขาไปจับ พี่เจี๊ยบคิดว่าจะ จะต้องมีสองลุงตามข่าวล่ำข่าวลือไหมคะ
เชื่อว่ามีค่ะ อาจจะไม่ได้มาทั้งพรรคนะคะ อาจจะมาบางส่วนแก้เขิน หรือว่าอะไรทั้งนั้นก็ไม่ใช่พี่คิดคนเดียวนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนักวิจารณ์การเมือง
อืม
อ่า นักวิชาการครูบาอาจารย์ แล้วก็เอาพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปที่สนใจการเมืองเขาก็มองออกค่ะ มันหลอกกันไม่ได้นะคะ
ค่ะ
รัฐบาลเสียงข้างน้อยที่จะมีแค่ สองร้อยหกสิบ กว่าเสียงเนี่ย มัน มันไปไม่รอดนะคะ มันไม่มีเสถียรภาพ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายแล้ว เอ่อ ปลาย ปลายทางมันก็คือการเอาสองลุงมาร่วมนั่นแหละนะคะตอนนี้ก็มีพูดกันออกมาแล้วด้วยนะคะ
อืม
คุณภูมิธรรมก็ได้เปิดมาแล้วด้วยว่าสุดท้ายก็จะมีพรรคสองลุงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เห็นพี่เจี๊ยบอยู่
อืม
อันนี้ก็
คาเฟ่
ค่ะ ใช่ ด้านหลังอยู่คาเฟ่
<laughs>
<chuckles>
ใช่ใช่
เห็นพี่เจี๊ยบอยู่คาเฟ่
ไม่
เอ๊ะ
ไม่ทันกลับ กลับไปที่ตั้งไม่ทันก็เลยแวะ เดี๋ยวกลัวจะมาไม่ทัน
ค่ะ ไปคาเฟ่นี่กินมิ้นท์ช็อกปะคะเนี่ย
อ๋อกินนี่ค่ะ กินชาไทยค่ะ
โอเค กินชาไทยนะคะคุณผู้ชม ไม่ได้มิ้นท์
ค่ะ
โอ้
ช็อกนะ
มิ้น มิ้น มิ้นชอบกินแล้วกลัวจะปวดหลังโดนอะไรหักหลังแทงข้างหลังไม่กล้ากินค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ก็พี่เจี๊ยบเป็นคนน่ารักนะคะ ก็คือคุยด้วยก็สบายใจนะคะ
ค่ะ
หลายคนก็ชื่นชมพี่เจี๊ยบแล้วก็ติดตามพี่เจี๊ยบอยู่ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่เจี๊ยบด้วยนะคะ ตอนนี้พี่เจี๊ยบเองเนี่ยถึงจะไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสส
อืม
แต่ยังเห็นพี่เจี๊ยบในสภานะ
ใช
ถ้าไปติด่ตามใช่ไหมคะพี่เจี๊ยบยังมีในส่วนงานของสภาอยู่ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้อยากจะให้
ใช่ใช่ทำสภาสมรรถนะสูงอยู่
ค่ะ อยากจะให้คุณเจี๊ยบฝากถึงประชาชนหน่อยค่ะ เพราะว่าหลายๆคนเขาก็ติดตามนะคะ แล้วทีเนี้ยแบบเราสามารถที่จะเชื่ออะไรนักการเมืองหรือเชื่ออะไรในการหาเสียงได้บ้างคะ ต่อจากนี้ในสิ่งที่เขาจะพูดกับประชาชนหรือสื่อสารอะไรมา
ก็แบบเห็นใจตัวเองก็คือประชาชนคนหนึ่งเหมือนกันนะคะก็ในฐานะตัวเองก็เป็นประชาชนแล้วก็เป็น
ค่ะใช่
voter คนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
มันก็มันเป็นการถ้านักการเมืองทำแบบนี้นะคะพรรคที่ได้อันดับหนึ่งชัดเจนนะแล้วก็สามารถไม่ใช่ว่าได้อันดับหนึ่งอย่างเดียวนะคะสามารถรวบรวมเสียงข้างมากได้แล้วสำเร็จแล้วด้วยคือแปดพรรคสามร้อยสิบสองเสียงแล้วก็ทำสัญญานะทำ
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู ด้วยกันแล้วเนี่ยก็ยังแบบยังไปทำลายมันได้
ค่ะ
มันก็ทำให้คำมั่นสัญญาไม่มีความหมายอะไรอีกต่อไปแล้วก็มันจะมีผลทำให้พัฒนาการประชาธิปไตยก็ถอยหลังลงคลองแล้วก็คนไม่เชื่อมั่นทำให้สถาบันของนักการเมืองที่เขาก็ดูถูกดูแคลนอยู่แล้วนะคะเอ่อก็ยิ่งตกต่ำลง แล้วรอบหน้าเวลาไปหาเสียงเลือกตั้งนะคะ
ค่ะ
คนที่ตบัดสัตย์แล้วก็ไม่มีสัจจะก็จะต้องตอบคำถามประชาชนไปตลอดชีวิตนะคะ ก็จะเจอคำถามซ้ำๆว่าที่พูดเนี่ยมันพูดเพื่อการโฆษณาหรือพูดเพื่ออะไรนะคะ
อืม
ค่ะ
เอ่อเป็น
อืม
เอ่อ รัชดาลัยเธียเตอร์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ
<chuckles> เออ
ค่ะค่ะ
ก็ต้องตอบคำมันผลที่ได้ก็ผลตอบแทนที่ได้คือจะต้องตอบคำถามแบบนี้ไปตลอดชีวิตแล้วมันจะติดตัวตลอดไปนะ สลัดไม่หลุด
ค่ะ
ค่ะ พี่เจี๊ยบ
ค่ะ
ก็วันนี้ทางรายการขอบคุณพี่เจี๊ยบอย่างมากนะคะ ที่ได้สละเวลาพูดคุยกับทางรายการสดๆเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบ
ค่ะ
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 สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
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 ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่
ค่
สวัสดีค
ะ
ะค่ะ
่ะ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ